RAM สอง กิกอ่ะ มันถือว่าน้อยไปหน่อยในปี สองพันยี่สิบ แต่อย่าลืมครับว่าตรงนี้มันราคาแค่เพียง สามพัน บาท เขาต้องพยายามลดสเปคให้ทำราคา สามพัน บาทให้ได้ ถ้าถามว่าดูหนังท่องเว็บธรรมดาไม่เล่นเกมหรือแทบจะไม่เล่นเกมเลย เพียงพอไหม ยังเพียงพอนะครับ ผมย้ำอีกครั้งว่ายังเพียงพอ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฟร์ Play Game ครับ วันนี้ลุงมีแท็บเล็ตอีกหนึ่งตัวครับ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แน่นอนอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับ นั่นก็คือ Teclast P ยี่สิบ นั่นเองครับผมนะฮะ บอกกันก่อนนะครับว่าสำหรับ Teclast P ยี่สิบ เนี่ยมันมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Teclast P ยี่สิบ ธรรมดาตัวนี้เลยกับ Teclast P ยี่สิบ เอช ดี นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าตัวกล่องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนครับตามสไตล์ Teclast เนี่ยก็เป็นกล่องนะครับเรียบๆขาวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูรอบตัวกล่องกันก่อนนิดนึงนะครับ นี่เลยนะฮะเรียบๆนะครับโอเค แล้วก็ก็จะมีระบุสเปคนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ นี่สำหรับเจ้า Teclast P ยี่สิบ นะครับ ย้ำว่า P ยี่สิบ ธรรมดานะ ที่เราจะรีวิวกันในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ P ยี่สิบ เอช ดี แล้วก็ด้านหลังครับ โอเค ดูรอบตัวกล่องกันแล้วก็มา unbox กันเลย นี่ครับผม เปิดออกมานะครับ ก็จะพบเจ้าตัวพระเอกของเรากันเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวแท็บเล็ต เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันก่อนว่าในตัวกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เริ่มจากทางด้านขวาเลยนะครับ ก็จะมีนี่ฮะ สายแน่นอนครับ เป็น Type C แน่นอนเนาะ โอเคครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีในส่วนของเข็มจิ้มซิมอยู่บนฝากล่องนะครับ ใครจะใส่ซิมนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ มาดูอะแดปเตอร์กันนิดนึง อะแดปเตอร์ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ Output นะครับ ห้า โวลต์นะครับ สองจุดห้า แอมป์ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ ด้านล่างนะครับ มีอะไรอีกไหม นี่มีคู่มือนะครับ โหโห แน่นอนตามสไตล์ Teclast ก็จะให้คู่มือหนาๆมาหน่อยนะครับ ใครเบื่อๆก็อ่านคู่มือเล่นได้นะครับ ประมาณนั้นเลย ไว้ตรงนี้ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูเจ้าตัวพระเอกของเรากันเลยดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่ฮะ นี่ โอ้โห คือดูเว็บแรกก่อนนะ ยังไม่เห็นยังไม่รู้นะครับว่าวัสดุเนี่ยคือวัสดุอะไร แต่บอกได้เลยว่ามันดู เฮ้ย ค่อนข้างพรีเมียมเลยครับ ดูจากลักษณะ แน่นอนครับ น่าจะเป็นพลาสติก เป็นการเล่นสีเล่นลายนะครับ เป็นสีเงินให้ดูแบบพรีเมียม อุ้ยตรงตัวกล้องตรงเนี้ย อุ้ยดูดีอ่ะนะครับ ตรงตัวกล้องตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยเนี่ยขอบด้านข้างอ่ะ ที่มันเป็นสีเงินเงินอ่ะ ลักษณะตัวกล้องอ่ะดูดีนูนขึ้นมาพอสมควรนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำให้ใส่เคสนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตัวกล้องเนี่ยขีดข่วนเป็นรอยอย่างแน่นอน เพราะว่านูนขึ้นมาพอสมควรเลยโอเค มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่สำหรับด้านหน้านะครับ มีกล้องหน้าหนึ่งตัวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นขอบจอบางนะครับ แต่ตรงเนี้ยให้คุณผู้ชมดูนิดนึง หนาพอสมควรเหมือนกันนะครับ หนาในระดับหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับเจ้าคู่แข่งไม่ว่าจะเป็น Pipo ไม่ว่าจะเป็น Alldocube อันนี้หนากว่านะครับ หนากว่า เพราะว่าตรงเนี้ยขอบเนี้ยหนาแล้ว แล้วก็มันจะมีตัวจอที่นูนขึ้นมาอีก ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับ แบบชัดๆ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ขอบด้านข้างเนี่ย สี สีเงินเนี่ยมันหนาแล้ว แล้วมีขอบสีดำด้านบนเนี่ยนูนขึ้นมาอีก มันก็จะประมาณนี้เลยครับ โอเค มาดูกันว่ารอบตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านบนก็มีช่องเสียบแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้สำหรับใส่ซิมแล้วก็ Memory Card ด้านขวาเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ด้านล่างมีลำโพงสองตัว เออ โอเคนะครับ มีลำโพงสองตัว อีกด้านหนึ่งล่ะนะครับ ด้านสุดท้ายก็ตรงนี้เป็นช่องเสียบสำหรับ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ปิมมีปุ่มปิดเปิด power button แล้วก็ตรงนี้ปุ่มสำหรับเพิ่มลดเสียงนั่นเองครับ โอเคนะครับ นี่คือรอบๆตัวเครื่อง คราวนี้เนี่ยมาดูกันบ้างว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้สำหรับตรงนี้นะครับ สามารถใส่ได้สองซิมนะครับ หรือจะใส่หนึ่งซิมกับหนึ่ง เอส ดี card ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาฟิล์มจากโรงงานออกนะครับ โอ้โห เป็นไงฮะ เป็นไง ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหม ตัวจอเนี่ยแกะฟิล์มชั้นแรกออกนะครับ แล้วก็จะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงนี้ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ จะมีฟิล์มอีกหนึ่งชั้นเนี่ย ตรงนี้แกะฟิล์มที่มันเป็นชั้นแรกเนี่ยออกไปเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะดูไม่สวยงามนะครับ แน่นอนครับว่าสำหรับการรีวิวของเราในวันนี้เนี่ยจัดเต็มจัดหนักเช่นเดิมครับ สี่หมวดนะครับ ก็คือประสิทธิภาพตัวเครื่องเกม ทดสอบโซเชียลมีเดีย แล้วก็ดูหนังฟังเพลงนะครับ โอเค มาเริ่มดูสเปคเครื่องกันก่อนดีกว่าว่า Teclast P ยี่สิบ ธรรมดาเนี่ยให้สเปคอะไรมาบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับสำหรับเจ้า ซี พี ยู Z นะครับ แน่นอนครับสำหรับ ซี พี ยู เจ้าตัวนี้นะครับเป็น แปด core นะครับ และก็เป็น ซี พี ยู ยอดนิยมจากจีนนะครับ ก็คือ เอส ซี เก้าแปดหกสาม นั่นเองครับผม นี่ฮะ มาดูกันเพิ่มเติมเลยนะครับ ให้ RAM นะครับมาสองกิก ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากๆ ที่จะเปรียบเทียบกับราคานะครับว่าสองกิกกับราคานี้เนี่ยมันเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับ เราจะรีวิวกันไปเรื่อยๆ หาคำตอบกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปดูสรุปกันตอนสุดท้ายนะครับว่าราคานี้กับสเปคที่ได้มันเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ ROM นะครับ ให้มาที่ สามสิบสอง กิกนะครับ ตอนนี้นะครับผมโหลดแอปอะไรไปเยอะพอสมควรที่ใช้ในการทดสอบอย่างที่เห็นตอนแรกสุดนะครับ ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับ อีกประมาณ สิบสาม กิกก็ยังโอเคโหลดเกมได้อีกระดับหนึ่งนะครับ และในส่วนของ Resolution นะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆ ที่แปรผันกับตามราคาของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ตรงนี้ Screen Resolution นะครับ เป็น เอช ดี ย้ำว่า เอช ดี ถ้า YouTube ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ มาดูในส่วนของคะแนน ทรี ดี Mark กันบ้างนะครับ แน่นอนครับ มาดูในด่านแรกก่อน Slingshot สำหรับใน Slingshot เนี่ยครับ คะแนน Overall ได้ไปที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน คะแนนกราฟิกอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก คะแนน Physical Score อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนน ตรงนี้ในส่วนของด่าน Slingshot นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Slingshot Extreme นะครับ Overall อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ Graphic Score สองร้อยแปดสิบเก้า และ Physical Score อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนะครับ หลายๆคนบอกว่า อุ๊ย คะแนนได้น้อยจังเลย ทำไมทั้งๆที่เป็น ซี พี ยู เอส ซี เก้าแปดหกสาม แล้วนะครับ อย่างแรกเลยจะบอกว่า แรมมันน้อยมากๆ สอง กิกเนี่ย มันไม่พอนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูการ test ในส่วนของ จี พี เอส Test กันบ้างครับในส่วนของการทดสอบ จี พี เอส นะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมี จี พี เอส ไหม มี จี พี เอส นะครับ แต่โคตรช้าเลยครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบกับที่ผมรีวิวมาเนี่ย Alldocube iPlay ยี่สิบ เนี่ยจะเร็วสุดนะครับ Pipo เอ็น สอง นะครับ จะช้ากว่า ตัวนี้ช้ากว่า Pipo เอ็น สอง อีกพอสมควรเลยนะครับ อย่างนั้นเนี่ยผมจะบอกสรุปง่ายๆว่า จี พี เอส โคตรไม่แนะนำให้ใช้เลยครับ มันช้ามากนะครับ ช้าแบบช้าสุดๆเลยครับ นี่ผมเปิดสักพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะขึ้นหาดาวเทียมจนครบเนี่ยครับ ช้าโคตรๆนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่เป็นอะไรที่น่าผิดหวังพอสมควรนะครับ ในส่วนของ จี พี เอส ต่อมามาดู Sensor Box กันบ้างนะครับ ว่าตัวนี้ให้เซนเซอร์อะไรกันมาบ้างครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เซนเซอร์พื้นฐานมาเท่านั้นนะครับ ตามแท็บเล็ตจีนนั่นเอง ในหมวดที่สองครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบในในเรื่องของเกมกันบ้าง ตรงเนี้ยสำคัญเลย อย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เป็นแท็บเล็ตราคาถูกมากๆนะครับ ถึงแม้จะให้ ซี พี ยู เป็น เอส ซี เก้าแปดหกสาม แต่ให้ RAM มาสองกิก บางคนบอกเฮ้ยมันน่าจะเล่นไหว ซี พี ยู แรงนะครับ แต่ RAM น้อยไม่เป็นไร น่าจะเล่นไหวในระดับหนึ่ง มาดูหาคำตอบไปพร้อมกันครับว่าจะเล่นได้มากหรือน้อยขนาดไหนกันครับ เริ่มต้นเกมแรก ROV ครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างนะครับ การตั้งค่าในการทดสอบของเรานะครับ แน่นอนครับมาดูกันก่อนเลย ในส่วนของตั้งค่าทั่วไปนะครับ เหมือนทุกๆครั้งนะครับ ลุงจะตั้งค่า Display Quality นะครับ เป็น Medium แล้วก็ Particle Quality เป็น Medium นะครับ เอช ดี Display จะเป็น Normal นะครับ ในส่วนของตรงนี้ High Frame Rate จะลองดูครับว่าดันเกิน สามสิบ ไปได้เท่าไหร่ เข้าเกมแล้วครับ มาดูกันเลยว่าเฟรมตอนเริ่มต้นจะได้เท่าไหร่ โอ้โห เมื่อกี้มี สามห้า สี่สอง สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสาม สี่เจ็ด แกว่งเยอะมาก เฟรมโคตรแกว่งเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห เอาเหรอ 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 เอาปะล่า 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 เฟรมแกว่งอ่ะ มัน มันกระตุกเป็นช่วงๆเลยอะครับ นะ นะครับ ไม่ใช่หลินหุ้ยนะครับ เป็นช่วงๆ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น มันกระตุกจริงๆนะครับ มันไม่ได้กระตุกตลอด แต่เล่นไปสักระยะ พอตอนเฟรม drop มากๆอ่ะ มันจะรู้สึกได้เลยว่า เอ้ย มีช่วงเฟรม drop นะ นะครับ ประมาณนั้นเลยโอ้ย โหดจุงอ่ะ ใจเย็นๆสิ นี่ฮะ ประมาณนี้เลย คืออย่างที่เห็นว่าเฟรมสูงอ่ะ เฟรมสูงสุดมันได้เยอะ เพราะว่า ซี พี ยู รีดไปได้นะครับ แต่ความนิ่งของเฟรมนะครับ ความนิ่งของเฟรมมันน้อยมากนะครับ หรือว่าถ้าเราเรียกกันก็คือ frame time นั่นเอง frame time มันแกว่งแบบ ห้าสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบสอง แล้วก็ตกลงมาเป็น ห้าสิบสาม ห้าสิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ อีกก็มีนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถึงแม้จะมีกระตุกไปบ้าง แต่เขาเรียกว่าตัวที่จะมาฉุดให้เล่นได้ชนะก็คือฝีมือนั่นเองครับผม <laughs> แม่ชนะนี่ได้ใหญ่เอาใหญ่นะฮะ เกมที่สอง Free Fire ครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้างนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้เราสามารถเลือกปรับกราฟิกเป็น Ultra ได้ แต่ลุงไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ปรับเป็น Standard และกันนะครับ เป็นกลางๆไว้ก่อน เพราะว่าจาก ROV เกมแรกเนี่ยทำให้เราเห็นแล้วครับว่ามันมีช่วงที่กระตุกเยอะ งั้นเราลองตั้ง Standard ดูก่อน แล้วก็ไปลุยกันดูครับว่า Standard เนี่ยมันจะเล่นได้ไหมนะครับสำหรับ Free Fire Free Fire จริงๆแล้วเนี่ย ซี พี ยู หลายๆตัว เครื่องหลายๆตัวเนี่ยผ่านมาได้ในระดับโอเคนะครับ แต่เมื่อกี้แม่ ROV ทำเรา ผิดหวังไปนิด คือเราอาจจะคาดหวังกับ ROV ไปนิดนึงนะครับ มาดูกันว่า Free Fire เนี่ยจะช่วยทำให้คะแนนในเรื่องการเล่นเกมเนี่ยดีขึ้นมาบ้างไหม มาดูกันเลยครับ มาแล้วครับในส่วนของตรงนี้นะฮะ มัน โอ้โอเคอยู่นะครับ อย่างที่เคยบอกว่า Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่กินสเปคอยู่แบบกลางๆนะครับทำให้เกมเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆครั้งที่เรารีวิวแล้วออกมาลื่นเนี่ยเพราะว่าเกมเขา optimize มาดีด้วยแหละครับ นี่ฮะ นี่นี่โอ้ยโอเคเล่นได้อยู่นะครับสำหรับ Free Fire เล่นได้เล่นได้เลยนะครับ นี่แน่หน้าโหลดฉากแต่ยังไงไปดูรีวิวแบบละเอียดตอนที่กระโดดร่มกันแล้วครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาโอ้โหเมื่อกี้อะโอเคนะฮะไปไปลุยกันเลยฮะอุ้ยอะไรอะยิงแล้วเหรออุ้ยอุ้ยไม่นะไม่อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงถามว่ายังเล่นได้ไหมเล่นได้ครับโอเค Free Fire เหมือนที่ผมย้ำเสมอนะครับเล่นได้นะโอเคปรับอย่างนี้แหละนะครับแนะนำไม่ต้องไปปรับอันตรงอันตราหรอกนะครับปรับประมาณนี้เหมือนที่ลุงปรับนี่แหละอย่างที่เพื่อนๆอู้อู้อุ้ยยิงเหรอยิงเหรอเฮ้ยไหนอะเนอะเนอะเนอะยิงเหรอ double kill ไปดีเฮ้ยยิงยิงยิงจังเลยยิงจังเลยเล่นได้นะครับเล่นได้ในส่วนของตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยมีพิเศษหน่อยนะครับสำหรับน้องๆลองทดสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox นะครับหรือเป็น Among Us เนี่ยตรงนี้เป็นเป็นเกมธรรมดานะครับมันเป็นเกมที่กินสเปคไม่เยอะเล่นได้สบายๆเลยนะครับสองเกมนี้โหลดลองโหลดลองเล่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคและในอีกส่วนหนึ่งนะครับวันนี้แถมอีกเกมหนึ่ง lol wild rift ตรงนี้แหละเป็นเกมใหม่นะครับบอกได้เลยว่าทดสอบอะไรได้เยอะพอสมควรเหมือนกันขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่พยายามแนะนำกันเข้ามานะครับว่าเกมใหม่มีเกมไหนบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์ก็เข้ามาได้นะครับอยากให้ทดสอบเกมไหนทดสอบอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ทดสอบยังไงนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้อันไหนที่ลุงเห็นว่าเออมันมีประโยชน์มันเห็นด้วยเลยนะครับก็จะนำมาทดสอบให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้แหละครับมาดูในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับกันก่อนตรงนี้นะครับดูดีๆนะลุงตั้งเป็น low หมดเลยนะครับ low หมดเลยหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับจะเปิดเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะดูว่าจะรีดเฟรมได้เยอะขนาดไหนนะครับมาดูกันนะฮะแต่ในส่วนของ Resolution ลุงจะปรับเป็น Medium เพราะว่า Resolution Low เนี่ยเกมนี้มันโอ้โหมันมันเกินต้านทานจริงๆฮะขอปรับเป็น Medium แล้วกันนะครับอย่างเดียวที่ปรับเป็น Medium ก็คือ Resolution นั่นเองครับผมโอเคที่เหลือก็ประมาณนี้เลยนะครับมาดูกันว่าจะรีดเฟรมได้เยอะขนาดไหนกันครับ ออกตัวก่อนนะฮะ ขอออกตัวแบบล้อฟรีก่อนเลยนะฮะ เพิ่งเล่นมือใหม่นะครับ <laughs> เล่นกากก็อย่าว่ากันแล้วกันนะครับ ว่าน้อยๆ ว่าเบาๆ อย่าว่าแรงๆนะครับ ลุงสะเทือน โอ้โห หน่วงอ่ะ มันรู้สึกหน่วงเพราะว่าน่าจะเป็นเกมที่กินสเปคเยอะกว่าพอสมควรนะครับ โอ้โห มันมีสี่โห เดี๋ยวนะ ห้าสิบ ลงมา สามสิบ ปลายๆ ไม่ต่างกับ ROV เลยนะครับ เฟรมเนี่ยแบบมีช่วงที่ดีดขึ้นไปสูงแล้วก็ลงไปต่ำ แต่อย่าลืมนะ ROV เราปรับกลางๆ อันนี้เราปรับต่ำสุดนะครับ โอ้โห มาก็มาไม่ทันดู ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ้าว ชนะเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> งงเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ LOL นะครับ ปรับต่ำสุดเลยนะครับ แล้วก็เลือกปิดโหมด High Frame Rate นะครับ ถึงจะแนะนำให้เล่นนะครับ สองโหมดเสร็จแล้ว มาโหมดที่ สาม กันบ้าง Social Media ครับสำหรับ Messenger แล้วก็ ไลน์ นะครับ ตรงนี้ย้ำอีกครั้งว่าสบายๆ ลื่นๆนะครับ มาดู Facebook กันบ้างครับ นี่ครับ ในส่วนของ Facebook นะครับ มันไม่ได้ลื่นถึงขีดสุด แต่มันยังลื่นอยู่สบายอยู่นะครับ ยังเร็วอยู่นะครับ ไม่ถึงอาจจะไม่เร็วสุด ลื่นสุดเหมือนพวกตัว RAM สี่กิก แต่ตัวนี้ยังไหวอยู่นะครับสำหรับทรัพยากรทรัพยากรเครื่องนี้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ดูอะไรก็สบายยังโอเคอยู่นะนะครับ เล่น Facebook เนี่ยมาดูแนวตั้งกันบ้าง ประมาณนี้ครับ โอเค Facebook ก็ผ่านไปได้นะครับ อาจจะไม่ได้ลื่นปื๊ดๆแล้ว แต่ยังลื่นแล้วก็เร็วอยู่นะครับ อีกนิดนึงครับ มาแน่นอนครับ TikTok นั่นเอง นี่ฮะ ในส่วนของ TikTok แนวตั้งนะครับเป็นไงฮะ สบายๆนะครับ ตรงนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยยังสบายๆอยู่ ไม่ถึงกับขั้นแบบเหลือๆแล้วนะครับ แต่ยังสบายๆอยู่นั่นเองครับ มาดูท่องเว็บดูหนังฟังเพลงทดระบบทดสอบระบบเสียงอื่นๆกันบ้างนะครับ มาทดสอบไปพร้อมๆกันเลยครับนะฮะก่อนอื่นมาท่องเว็บกันก่อนนะครับสำหรับการท่องเว็บของเรานะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง แน่นอนครับเว็บไซต์ในการทดสอบอันดับหนึ่งของเรานะครับ <laughs> ก็คือเว็บไซต์ของเราเองนะครับ อ่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่ผมเข้าเว็บรอบแรกอะที่เห็นจอดำรู้ไหมครับเพราะอะไร ไม่ใช่สเปคไม่แรงนะครับ สเปคแรง ซี พี ยู แรง จี พี ยู แรง แต่ แรมไม่พอ ผมถึงขั้นต้องล้างเคลียร์ cache ครับ เคลียร์ค่าแรมเนี่ย เคลียร์เนี่ยครับ เคลียร์แรมออกไปก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ย มันรันไม่ทันนะครับ แรมไม่พอ นี่ขนาดท่องเว็บนะ เห็นเลยฮะว่าแรมมันไม่พอจริงๆ แต่ถ้าสมมติเราเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ๆ restart เครื่องมาใหม่ๆเนี่ย เล่นอะไรมันก็ยังเพียงพออยู่ แต่พอเล่นไปสักพัก แรมมันไม่พอไงครับ โอเค สบายๆเนาะ มาดูแนวตั้งกันหน่อย โอเคครับ ท่องเว็บก็ยังได้อยู่นะนะครับ ท่องเว็บเนี่ยก็ยังโอเคสบายๆอยู่นะครับ ต่อไปตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ดูการตั้งค่าครับ Quality ตรงนี้ครับ สังเกตดีๆ ไม่มี หนึ่งพันแปดสิบ พี ให้เลือก เพราะอย่างที่บอกในตอนแรกว่าจอเป็นแค่ เอช ดี ยังไม่ถึงกับ Full เอช ดี มีแค่สูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ให้เลือกครับ เรามาดูกันว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ในจอตัวนี้เนี่ยมันจะเพียงพอไหมสำหรับของคุณผู้ชมนะครับ มาดูกันเลยครับ ผมเลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มดูครับ ตรงนี้ อีกนิดนึงครับ ผมปรับแสงอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูกันเลยครับเป็นไงครับ ลองพิสูจน์ด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะครับว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยเพียงพอไหม หรือเราควรจะขยับไปเล่น หนึ่งพันแปดสิบ ดีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการทดสอบของ YouTube ก็ตามสเปค ก็คือเล่นได้สูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จริงๆ ตาม Resolution ของหน้าจอนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Twitch กันบ้าง มาดูกันว่าถ้าเป็น Twitch เนี่ยมีตัวเลือกอะไรให้เราเลือกบ้าง เฮ้ย มี หนึ่งพันแปดสิบ พี ด้วยนะ Twitch มี หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ถ้าเราเลือก เราลองเลือกกันไปดูครับว่าจะเล่นได้ดีขนาดไหน อุ้ย ภาพสวย แว็บแรกที่เห็นภาพสวยเลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี บน Twitch แต่มัน มันมี โอ้โห มันเกินสเปคอะ ผมใช้คำนี้นะครับ มันเกินสเปค มันเหมือนจะไหวแต่มันไม่สุด มันลื่นไม่สุดอะครับ นี่ขนาดดูด้วยสายตาเปล่าไม่ต้องเห็น frame rate ไม่ต้องเห็นอะไรนะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่ามันลื่นยังไม่สุดนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กันสักหน่อย แบบ หกสิบ frame rate นะครับ ดูว่ามันจะลื่นขึ้นไหม โอ้ภาพ เห็นความแตกต่างของภาพชัดเจนสำหรับผมนะ ผมเห็นความแตกต่างของภาพอย่างชัดเจนเลยครับ แต่ความลื่น โอ้ ความลื่นดีเลย ถ้าเน้นลื่นนะ ผมแนะนำให้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ดีกว่าครับ เพราะมันตามสเปคของมันนั่นแหละครับ เนี่ย โห ดูแล้วลื่นไหลเลยครับในส่วนของ Twitch ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แนะนำให้ดู เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ดีกว่าครับ ตามสเปคของมัน สุดท้ายแล้วครับ มาดู Netflix กันครับ Netflix เนี่ย ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าตัวนี้เผื่อจะ หนึ่งในร้อยเลยนะ โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่มันจะเป็นไปได้ แต่ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เผื่อไว้ก่อน เราก็ต้องตรวจสอบแบบละเอียดนะครับ ว่ามันก็ไม่มีพลิกล็อกนั่นเอง ไม่มีพลิกล็อกครับ ก็เป็น เอส ดี เหมือนแท็บเล็ตจีนทุกตัวนั่นแหละครับ แต่มาดูกันว่าถ้าเป็น เอส ดี แล้วจะเล่นได้สวยงามขนาดไหน มีอะไรให้ชมกันบ้างนะครับใช้ได้อยู่นะ พวกภาพอะไรอย่างเงี้ย ภาพเสียงเนี่ย โอเคเลยนะครับ โดยรวม Netflix ยังเล่นได้สบายๆลื่นๆนะครับ ภาพที่มันถึงแม้จะเป็น เอส ดี ก็เหมือนแท็บเล็ตทุกตัวนะครับ พอจอมันสวย มันก็ช่วยรีดภาพให้มันดูดีขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ คราวนี้แหละนะครับ รีวิวไปครบแล้ว มาถึงบทสรุปที่สำคัญเลยที่คนตั้งตารอนะครับ อย่างแรกเลย ราคาตัวนี้ สามพัน บาท ได้ยินไม่ผิดนะครับ ราคา สามพัน บาท แท็บเล็ต สิบ นิ้วนะครับ ราคา สามพัน บาท แทบจะไม่มีคู่แข่งเลย เพราะที่รีวิวไปแล้วไม่ว่าจะเป็น Alldocube iPlay ยี่สิบ ตัวนั้นราคา สามพันแปดร้อย บาท จริงๆแล้วต้องไปชนกับ Teclast P ยี่สิบ เอช ดี ตัวนี้จึงแทบจะไม่มีคู่แข่งเลย อย่างแรกนะครับ อยากจะบอกว่าถ้าใครที่เล่นเกม ผมย้ำว่าเล่นเกมมากในระดับหนึ่งเลยเนี่ย หรือเป็นหลักเลยเนี่ยครับ ถ้าคุณไม่ต้องถึงขั้นกัดฟัน หรือว่ามีงบเพียงพออยู่แล้วที่จะไปเล่นตัวพวก สามพันแปดร้อย ไม่ว่าจะเป็น Teclast P ยี่สิบ เอช ดี หรือ Alldocube iPlay ยี่สิบ ไปเลยครับ ไม่ต้องลังเลเลย เพราะว่าอย่างที่เห็น ROV Free Fire หรือ LOL ตรงเนี้ยเฟรมมันเห็นชัดมากๆว่ามีผลต่างกันพอสมควรนะครับ ทั้งๆที่ห่างกัน แปดร้อย แต่ไปเลยครับ ในประเด็นที่สอง บางคนบอกว่าผมไม่เล่นเกมหรือแทบจะไม่เล่นเลย ย้ำว่าแทบจะไม่เล่นเลยนะครับ ดูเอาแต่ดูหนังฟังเพลง YouTube Twitch Netflix ตรงเนี้ยต้องเพิ่มเงินไหมครับ มีวิธีง่ายๆครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยหยิบมือถือนะครับขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดช่อง YouTube สัก สองถึงสาม ช่องที่คุณผู้ชมดูบ่อยๆเนี่ย แล้วก็เลือกครับ เนี่ยครับ ตอนปรับตั้งค่าตรงเนี้ยเป็น Quality เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ให้เลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ดู หนึ่งพันแปดสิบ พี ก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ดูไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปรับมาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ดูไปอีกสักระยะหนึ่ง ดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นความแตกต่างเยอะไหม ถ้าบางคนบอกว่า โอ้ เหมือนผมเลย เห็นความแตกต่างเยอะมาก ให้เอาความแตกต่างที่ดูบนมือถือครับ คูณสองเลย เพราะว่าอย่าลืมว่าตรงนี้มันเป็นจอ สิบ นิ้ว ความแตกต่างบนมือถือมันจะชัดขึ้นไปอีก บางคนบอก โอ้โห ต่างระดับนึงเลยนะ โอ้โห ผมบอกได้เลย ถ้าคุณบอกว่าขนาดดูบนมือถือเนี่ย เห็นความต่างระดับหนึ่ง เวลามาเล่นบนแท็บเล็ต สิบ นิ้วเนี่ย มันจะเห็นความแตกต่างเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ตรงนี้วิธีดูง่ายๆเลยครับ แต่บางคนที่บอกว่าก็ไม่เห็นความแตกต่างเลยนี่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ดูเปรียบเทียบมา สองสาม ช่องแล้ว ก็ไม่เห็นความแตกต่าง โอเคครับ ตรงนั้นแสดงว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย ไม่มีผลต่อคุณผู้ชมนั่นเองครับผม คราวนี้มาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันเลยนะครับว่า Teclast P ยี่สิบ ในราคา สามพัน บาท มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง อย่างแรกสุดข้อดีก็คือราคาทำราคาได้ดีมากๆ ตัวจอเนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับ ในส่วนของสเปคนะครับ ตรงนี้ RAM สอง กิก อ่ะ มันถือว่าน้อยไปหน่อยในปี สองพันยี่สิบ แต่อย่าลืมครับว่าตรงนี้มันราคาแค่เพียง สามพัน บาท เขาต้องพยายามลดสเปคให้ทำราคา สามพัน บาทให้ได้นะครับ ถ้าถามว่าดูหนังเล่นเกม ท่องเว็บธรรมดาไม่เล่นเกมหรือแทบจะไม่เล่นเกมเลย เพียงพอไหม ยังเพียงพอนะครับ ผมย้ำอีกครั้งว่ายังเพียงพอนะครับ แต่ถ้าใครนะครับ ต้องการเล่นเกมนะครับ ด้วยเป็นจุดสำคัญบอกได้เลยครับว่าอาจจะต้องดันเพิ่มไปเล่นพวกตัว สามพันแปดร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น P ยี่สิบ เอช ดี หรือ iPlay ยี่สิบ ต้องไปเล่นตัวพวกนั้นครับผม อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมเสมอนะครับว่าลองดูคลิปรีวิวหลายๆตัวนะครับ เพื่อทำให้นะครับการเลือกซื้อเนี่ยคุ้มค่ากับคุณผู้ชมมากที่สุดนะครับ และอย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวคลิปถัดๆไปนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีกมากมายสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมกัน และพบกันใหม่ในคลิปรีวิวถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ